อืม
ให้โดนเท้าดิเท้าไม่โดนเลยทีละคนทีละคนทีละคนเอาใหม่
ให้โดนเท้ายาย ให้โดนเท้ายาย
อันอันดับแรกมือ
อ่ะมามือก่อนนี่มือก่อนอยู่
มือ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 
มืออ่ะมือ
มือให้มือใส่ที่มือยาย
โอเค โตเร็วๆ เป็นคนดีของบ้าน เป็นคนดีของสังคม
ล้างเท้าด้วยล้างเท้าเท้าเท้าเลอะเอามือลูก
โอเค เท้าเลยเอามือลูบลูกอืมอืมโอเค
อ่ะพี่พา
พี่พา
พี่พาเลยครับ
กินไม่ได้นะลูก
ล้างมือก่อนแล้วก็เดี๋ยว
ล้างมือไงนะโอเค
อ่า
อ้วนขึ้น
ล้างเท้าด้วยครับ
อ้วนอีกได้นะลูกอ้วนอีกได้นะ
โอเคพักติดมา
เออ โอ้โหยูเก่งมาก
โอ
โอ้โอ้
้ย
โอ้ย
โอ้โหเอาอีก
ไปไหนเล่า
เอาอีกรอบเหรอคะ
เอาอีกเอาอีกรอบ
โอเค
เอาป้าผมมาแล้วเข้าแถว
เอา
ดีไซน์มาดีไซน์
อืม
เอาด้วยลูกเอาด้วยลูก
โอเค
อีกอ่ะโอเค
เอาตามมา ตอนนี้พรหมดแล้วนับไปหมดแล้ว
ไม่ใช่งบพร
พร
ก็เทช้า
ไม่ใช่จ้าจ้าค่ะ
ให้ยายสุขภาพแข็งแรงนะ มีความสุขความเจริญทำกับข้าวให้กินอร่อยอร่อยทุกมื้อนะขอบคุณค่ะ
โอเค เธอก็เหมือนกันนั่นแหละเอ่อลดความใจร้อนลงนิดนึงนะ
ปกติมันต้องเป็นไหนนะ
ๆเออ
คะ
ใครให้ใคร
เธอใจร้อนมากนะคะ
โอ้โหเนี่ยรดน้ำเย็นๆแล้วเนี่ยเอาอีกรอบ
เย็นเย็นๆนะ
ไม่มีการตักวิ่งตักแล้วตักเล่าแต่ตัก
ตักตักอีกตักอีกเยอะๆเผื่อเผื่อเอ่อที่ที่จะถึงปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่คือสิ้นปีใช่ไหม
ฮะ อือฮะ
ทอง
อ๋อ
ทองให้ทองอีกสักเส้นหนึ่งทานให้แล้ว
โอ้ยปีนี้โควต้าหมดแล้วจ้า
ได้แล้ว
ปีนี้โควต้าหมดแล้วอ่ะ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 เจริญเจริญนะ
สิ้นปีสิ้นปี ขอบคุณค่ะ
อ่า ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการนะจ๊ะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ สาธุ
แข็งแรงเหมือนกันนะ อยู่กับหลานฉันนานๆจ้า
สาธุสาธุ สาธุ
อืมโอ๊ย
ไปอย่าไปอย่า
ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวลูกจริงอ่ะสุดท้าย
ลูกจริงสุดท้าย
อืมไฮไลท์ไฮไลท์
โอเคจ้ะอายาก็ อ่า ลดความเครียดลงนิดนึง
ลดอะไร เอาลดความเครียด
ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ก็ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะจ๊ะ
ลดความเครียดนี่ลดความร้อน
เออสุขภาพเธอก็ให้มันแข็งแรงอยู่แล้วก็ให้มัน
เป็นกรมสุขภาพจิตไปแล้วคนเป็นกรมสุขภาพจิต
แบบเครียดไม่หยุดเลยค่ะ นิดๆก็เครียดหน่อยๆก็เครียด
รักมากเครียดมากรักน้อยเครียดน้อย
ลดลงบ้าง
อ๋อ
เออ
อ่ะคุณลูก
เอาแม่แล้วแม่แล้วเอา
อ่าตาฉันตาฉัน
อ่ะโอเคเดี๋ยวแป๊บมา
เอาถ่ายแม่หน่อยถ่ายแม่หน่อยเอาละแม่ละ
อ่ะมา
มา อันนี้ลูกที่รักของมามีนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนทุกนักจิตทุกสิ่งอย่างขอให้แบบว่าเจริญรุ่งเรือง อย่าให้มีอะไรมาขัดข้องนะคะ
อ่ะล้างนานๆหน่อยล้างนานๆหน่อย
ไอ้สิ่งที่คิดเอาไว้หวังเอาไว้ก็อยากได้ ลูกสาวก็ให้มันสมความปรารถนาเร็วๆนี้
สาธุ
คนละ
ค่ะ
คนละโทนเลยนะเสียงอะ
สาธุ
เสียงอะคนละโทนเลยนะ